สวัสดีครับ ผมชื่อขาวหนึ่งนะครับ ชอบเดินตามนะครับเร็วมา มา มา เดินมาเลย ชอบเดินตามแม่นะครับ ไปไปข้างนอกไหมพาออกมาออกมาเลย ขาวหนึ่งนะขาวหนึ่ง ขาวหนึ่งจอมซน ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้มามา มาเร็วเร็วมาเร็ว นี่มานี่ ไปไปไปเร็วมาเร็วขาวหนึ่งมาไปเดินมา เร็ว เร็ว มา เดินมาอีกมา มาเร็วมาเร็วเร็ว เร็ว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  เดินมาเดินมา เร็วเร็ว
กินยาบ่มึง
เนี่ย
มากินยามา มา
มาเหรอ
มา กินนี่แล้ว
มากิน
เว้ยมันป่าอยู่ <laughs> หญ้าหญ้าหญ้าเนาะ
มากินอ่ะ มากิน
กิน
บอ
ไก่มันหมากิน
ผู้นั่นกินอยู่
มันก็บ่กิน นะ
เนี่ย มา ขี้อ้อนนะขี้อ้อนนะขี้อ้อนนะเอาวะเอาวะ มา หาแม่ไหม จะปีน <laughs> หน้าดำแล้วเนี่ยอะไรเด้ โอ้ยเธอแหบอะไรมาเนี่ยอันนี้มานี่ <laughs> ในความพยายาม <laughs> ด้วยความพยายามในการปีน ด้วยความพยายามในการปีนนะคะ ก็จะนั่งตักแม่ ใส่ นั่งนะคะ อ่าชอบเบอร์เบอร์มาเนี่ย นี่หมดลักแหละ นี่นอน อืม ชอบซุก ชอบซุก ห่านชอบซุกจะซุกแบบนี้ นอนนี่ค่ะที่นอน อืมอะไรมันเลอะแขนแม่น่ะ ขี้อุดอุดนะหมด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 เย้ ชอบมุดมุดอ่ะมุดแขนไป แขนแล้วก็นอน ชอบมุดแขน ชอบมุดเกาะแล้วก็นอน <coughs> ก็เป็นอย่างนี้ ขอหนึ่งลงน้ำเลยดีกว่า ขอหนึ่งลงน้ำดีกว่า หนึ่งลงน้ำไป ตาม ขอหนึ่งลงน้ำไป เล่นน้ำนะ ขาวหนึ่งน้อย มุดสบาย มุดใหญ่เลยนะขาวหนึ่ง ทำความสะอาด เล่นน้ำตัวเดียวก็เล่นนะเนี่ย แล้วจะขึ้นมาแอวนะเนี่ย อีกตัวหนึ่ง กกไข่อยู่นะจ๊ะบุญรอดกกไข่อยู่ กกมาประมาณสองปีแล้วไม่มีลูกสักทีหนึ่ง ไม่มีทายาท ตัวเปียกเราไม่ต้องขึ้นมาหานะ โอ้โหไปโผล่นู่นเลย มุดลึกเหรอ ขาหนึ่งมุดลึกเหรอ มุดลึกเลยเหรอ ฮะ มุดลึกเหรอน้ำอ่ะ การอาบน้ำนะคะ การอาบน้ำห้องนาง ตะกี้มุดนานมากเลยแบบทะลุเลยโอ้โหตีลังกา ตีลังกาใหญ่เลย การอาบน้ำนะอู้ตะกี้ดำน้ำลึก ไม่ลึกหรอกเยอะ อันหนึ่ง อันหนึ่งเอ้ย อันหนึ่ง อันหนึ่งมานี่เร็ว มา เร็วเร็วเร็ว ทางนี้ เร็ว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 ขาวหนึ่งมา อันหนึ่งมาเร็ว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  ไม่สนใจนะคะโอ้โหโชว์ลวดลายในการว่ายน้ำ ห่านรักความสะอาดถึงจะตัวขาวนะครับ ขาวไหมขาวหนึ่ง ขาวไหม มา เร็ว มาไหม มาเร็วมา ลอยมามาหาแม่ก่อน มา มาเร็ว มา โอ้โห โอ้โหนึกว่าตัวอะไรนะเนี่ยตัวอิจฉาเพิ่งตื่นเหรอวันนี้ไม่เช็ดหน้าอะไรมา พี่เจ โอ้เช็ดหน้าหน่อยเช็ดขี้ตาหน่อยดูดิ อูนอนทั้งวันเลยนะเช็ดขี้ตาก่อน โอ้โหเช็ดหน้าหน่อยเถอะ อืม นอนทั้งวัน นี่ขาวหนึ่ง <laughs> คู่อริ คู่อริ คู่อริเจจี ดีกัน นะ คู่อริ กัดกันประจำเลย เด็กจนแก่เลย เอ๊ะ อันหนึ่ง เร็ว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  เจ๊อะ เจ๊อยากลงน้ำไหม เจ๊อยากลงน้ำไหม ขอหนึ่งมาเล่นน้ำอยู่นั่นน่ะ มา มา มาเร็ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห ขาวยัง สะอาดยัง สะอาดยัง เช็ดหน้าก่อน เช็ดหน้าหน้าดำ เช็ดหน้าดำ เช็ดหน้าเช็ดหน้าดำเนี่ย หน้าดำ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  มันจะปีนขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ ปีนได้เหรอ โอ้หัวโขกหนังโก้งเลย นั่น หัวโขก หัวโขก โอ้โห โอ้โห สะบัดสะบัด อื้อหืออื้อหืออื้อหือเปียกหมดเลยน่ะขาวหนึ่ง โอ้ยแม่เปียกหมดแล้วสะบัดน้ำใส่กันเนี่ย ยังอาบน้ำไม่เสร็จนะ ยังอาบน้ำต่อไปอีกนะ ยังอาบน้ำไม่เสร็จนะ ใช่ไหม ยังไม่เสร็จเนาะอาบน้ำอ่ะ อื้อหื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 อ รักสะอาดนะครับ ขาวหนึ่งรักความสะอาด รักความสะอาดมาก รักไหมขาวหนึ่งรักความสะอาดไหม ขาวหนึ่งรักความสะอาดไหม ขาวหนึ่งชอบอาบน้ำนะ เขาอาบน้ำทุกวัน เพราะขาวหนึ่งเป็นห่านสะอาด ใช่ไหม จะอาบน้ำนานมากเลย เพราะว่าขาวหนึ่งสะอาด โอ้โห ดูกัน นางจะไปไหนต่อ ไปไหนอ่ะ เดินไปไหน ลงน้ำอีกรอบหนึ่ง โอ้ อันนี้ลงสระกี่รอบแล้วนะ สัมภาษณ์ก่อน นี่ลงสระกี่รอบแล้วนะ แห้งแล้วก็ลง แล้วก็ลงใช่ไหมครับ สัมภาษณ์สัมภาษณ์ขอหนึ่ง ใช่ไหม ใช่ไหมแห้งแล้วก็สะอาดแล้วก็ลงแม่ดูดิสัมภาษณ์ ไม่ต้องกลัวเจ เจมันอิจฉาเจนมาแล้วจะอยู่ข้างหลัง จะลงอีกหรือเปล่าเนี่ย ลงใช่ไหม ฮะ ลงไหม ไม่ลงเหรอ ลงอีกไหม ลงใช่ไหม เดี๋ยวลงใช่ไหม โอ้ เดี๋ยวลง สะบัดขนนะเนี่ย รักสะอาด รักสวยงาม รักความสะอาด ต้องอาบน้ำทุกวัน ใช่ไหม ต้องอาบน้ำทุกวันใช่ไหมขาวหนึ่ง ใช่ไหม รักน้ำรักปลา รักขาวหนึ่งด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง JJufamily ของคุณแม่ขาวหนึ่งด้วยนะครับ กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายชื่อขาวหนึ่ง บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีค่ะดีครับ